ไงทุกๆคน คือผู้คนต่างก็ถามฉันทำไมถึงมาทำ vlog ฉันก็ว่าคงดีที่จะมาเล่าให้ฟัง ฉันรักที่จะแบ่งปันคนที่รัก ให้คนทั้งโลก ฉันรักที่จะแบ่งปันไอเดียและงานอดิเรก แรงบันดาลใจและทุกๆอย่าง มาทำให้โลกรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง ตอนที่ฉันทำวิดีโอมันก็เหมือนเอาข้อความใส่ในขวดนี่ และปล่อยมันลงทะเลไป โดยหวังว่าจะมีใครสักคนที่อยู่ท่ามกลาง เกาะอินเทอร์เน็ตเล็กๆนับล้าน หยิบขึ้นมา แล้วรู้สึกเปล่าเปลี่ยวน้อยลง แต่ ก็มีบางวันที่ฉันมีแค่ขวดเปล่าๆขวดหนึ่ง โดยไม่มีข้อความให้เอาไปใส่ ฉันเรียกว่าทางตันของคนทำ vlog และมันแย่ที่สุด และฉันเคยต้องสู้กับมันบ่อยจนกระทั่งได้ทำรายการสิ่งที่ทำให้เอาชนะมันได้ขึ้นมา นั่นแหละคือสิ่งที่จะมาแบ่งปัน วันนี้ ห้า วิธี สุดยอดจัดการทางตันของคนทำ vlog หรือจินตนาการ วิธีแรก ลุกมาขยับตัว ปกติฉันจะโยคะ มันช่วยให้หัวโล่งแล้วมาจดจ่อกับร่างกาย โอ้โอ้โอ้ <laughs> ทัฟฟี่ วิธีที่สอง กินขนมสักหน่อย บางครั้งสมองฉันก็หมดแรง และการยัดอะไรใส่ปากก็ช่วยติดเครื่องมันขึ้นมาอีกครั้ง ของโปรดของฉันคือแอปเปิลหั่นสไลด์กินคู่กับเนยถั่ว ริซ่า ไม่ก็ แค่เนยถั่วเฉยๆบางครั้ง ริซ่าเคยมานะ วิธีที่สามลองฟังเพลงดู ถ้าขนมไม่ได้ผล ฉันก็ชอบฟังเพลงเพื่อรับแรงบันดาลใจ หรือดีกว่านั้น ฉันก็ชอบเป็นคนเล่นเองเลย <laughs> รู้สึกดีสุดๆ รู้สึกสมองแล่นมากขึ้นเยอะ วิธีที่สี่ จดบันทึกไว้ การจดบันทึกช่วยฉันจัดการความคิดได้ดี แล้วจากนั้นฉันก็ชอบมานั่งอ่านสิ่งที่เขียน เพื่อดูว่าช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับฉัน และคนอื่นอาจจะอยากฟัง โอ้ อันนั้นไม่ได้ ยังไงก็เถอะ วิธีที่ห้า ใช้เวลากับเพื่อนๆ และบางครั้งทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้ได้ไอเดียดีๆขึ้นมา ก็คือการหยุดพยายามเค้น เพื่อให้ได้ไอเดียดีๆยังไงล่ะ ออกมาผจญโลกทำบางสิ่งที่เธอชอบที่จะ เฮ้ยนี่ การใช้เวลากับเพื่อนๆ มันช่วยสร้างแรงบันดาลใจได้มากๆ แบบถ้าให้ยกตัวอย่าง เพื่อนฉันเพิ่งให้ไอเดียใหม่ในการทำบล็อก มารยาทในสระว่ายน้ำ <laughs> โอเคก็มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ฉันก็ไม่ได้มานั่งเครียดกับมัน มันมาแน่ และเมื่อมันมา คุณจะเป็นคนแรกที่ได้รู้เรื่อง เจอกัน